วันที่ 2 ก้อนหินมหัศจรรย์ พิจารณาสิ่งดีๆในชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบัน อันเป็นสิ่งที่คนทุกคนมีอยู่มากมาย อย่าไปใส่ใจสิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งใครๆย่อมเคยประสบอยู่บ้าง ชาลส์ เดกกินส์ นักเขียน ในการเริ่มต้นปฏิบัติการเหล่านี้ ต้องมีวันที่ต้องตั้งอกตั้งใจต่อเนื่องกันเป็นลำดับ เพื่อทำให้การสำนึกรู้คุณกลายเป็นนิสัย อะไรก็ตามที่เตือนคุณให้สำนึกรู้คุณได้ ก็จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองด้วยการสำนึกรู้คุณ และนั่นเองคือสิ่งที่ปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้กล่าวถึง ลี โบรเวอร์ ได้เสนอปฏิบัติการก้อนหินสำนึกรู้คุณในภาพยนตร์และหนังสือเรื่อง The Secret ตอนที่เขาเล่าเรื่องพ่อของเด็กที่กำลังจะตาย ผู้ใช้ก้อนหินแห่งการสำนึกรู้คุณ เพื่อแสดงการสำนึกรู้คุณสุขภาพของลูกชาย และลูกชายของเขาก็เกิดดีวันดีคืนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก้อนหินแห่งการสำนึกรู้คุณจึงเป็นความสำเร็จที่พิสูจน์แล้วกับคนหลายคนทั่วทั้งโลก คนเหล่านั้นใช้ปฏิบัติการนี้เพื่อเงิน การบำบัดรักษา และความสุข ก่อนอื่นให้หาก้อนหินสักก้อน เลือกก้อนเล็กๆ ขนาดพอเหมาะกับฝ่ามือคุณ และคุณกำได้รอบ เลือกหินก้อนเรียบเกลี้ยง ไม่มีขอบแหลมคม ไม่หนักเกินไป ให้รู้สึกดีเวลาถือไว้ในมือ คุณอาจหาก้อนหินมหัศจรรย์นี้ได้จากสวนของคุณถ้าคุณมี หรือจากร่องน้ำ ลำธาร มหาสมุทร หรือสวนสาธารณะ ถ้าไปสถานที่เหล่านี้ไม่ได้ง่ายๆ ก็ขอให้เพื่อนบ้าน ครอบครัว หรือเพื่อนๆหามาให้ก็ได้ คุณอาจมีหินมีค่าอยู่แล้ว ซึ่งเอามาใช้เป็นก้อนหินมหัศจรรย์ได้เลย พอได้ก้อนหินมหัศจรรย์มาแล้ว ให้วางไว้ข้างเตียงนอน ในที่ที่คุณมองเห็นได้แน่เวลาคุณเข้านอน จัดที่ทางให้โล่งพอ ถ้าจำเป็น เพื่อคุณจะได้เห็นก้อนหินมหัศจรรย์ได้ง่ายๆเมื่อเข้านอน ถ้าใช้นาฬิกาปลุก ให้วางถัดจากนาฬิกาปลุก คืนนี้ก่อนจะเข้านอน หยิบก้อนหินมหัศจรรย์ขึ้นมา ถือไว้ในฝ่ามือข้างหนึ่ง และกำไว้ให้รอบ ค่อยๆคิดย้อนไปถึงสิ่งดีๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ และหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณสำนึกรู้คุณ จากนั้นกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณให้กับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น วางก้อนหินมหัศจรรย์กลับคืนที่ข้างเตียง แค่นั้นเอง ทุกคืนจากนี้จนครบ 26 คืน ให้กระทำปฏิบัติการก้อนหินมหัศจรรย์เช่นเดียวกันนี้ ก่อนจะหลับ ย้อนคิดถึงตลอดวันที่ผ่านมา หาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ขณะถือก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือ จงรู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ในเรื่องนั้น และพูดคำว่าขอบคุณ การใช้ก้อนหินดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ตลอดปฏิบัติการคุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนั้น คุณจะพบเจอสิ่งดีๆจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น และด้วยกรรมวิธีของการค้นหา และตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะคิดถึงสิ่งต่างๆมากมายที่คุณสำนึกรู้คุณจริงๆ คุณจะมั่นใจด้วยว่าคุณจะหลับไปและตื่นขึ้นด้วยการสำนึกรู้คุณในแต่ละวัน ปฏิบัติการคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตและก้อนหินมหัศจรรย์นี้ จะทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะเริ่มต้นและสิ้นสุดวันในสภาวะของการสำนึกรู้คุณ อันที่จริงสิ่งเหล่านี้มีอานุภาพมาก จนร่วมกันเปลี่ยนชีวิตคุณได้ภายในไม่กี่เดือน แต่หนังสือเล่มนี้ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างรวดเร็วจริงๆ โดยใช้ปฏิบัติการมหัศจรรย์มากมายหลายแบบ เพราะการสำนึกรู้คุณเป็นแม่เหล็ก และย่อมดึงดูดสิ่งต่างๆให้ต้องสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ การตั้งอกตั้งใจในการสำนึกรู้คุณจนครบ 28 วัน จะช่วยเพิ่มพูนพลังแม่เหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณ เมื่อมีแรงแม่เหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณอันแข็งแกร่ง ก็เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ คุณจะดึงดูดทุกอย่างที่คุณต้องการ และจำเป็นกับคุณได้โดยอัตโนมัติ เครื่องเตือนอันมหัศจรรย์ ต้องมั่นใจว่าได้อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้ตอนไหนก็ได้ในวันนี้ เพราะถ้าคุณจำเป็นต้องหารูปถ่ายมาเก็บไว้ก่อนเริ่มต้นจริงในวันพรุ่งนี้ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 2 ก้อนหินมหัศจรรย์ 1. ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 1 คือคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต ซ้ำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ได้ทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. หาก้อนหินมหัศจรรย์มาสักก้อนหนึ่ง และวางไว้ข้างเตียง 3. ก่อนจะหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ 4. กล่าวคำมหัศจรรย์คือ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ 5. ทำปฏิบัติการก้อนหินมหัศจรรย์นี้ซ้ำทุกคืนใน 26 คืนถัดไปจากนี้ 6. อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้เสียตั้งแต่วันนี้